ทุกคนวันนี้จะมาป้ายยาของเล่นใหม่ของเด็กๆบ้านนี้กัน งงละสิว่าคืออะไร เขาคือแผ่นรองสัตว์เลี้ยงในรถยนต์ เป็นของแบรนด์ SMASH นะทุกคน เขาทำดีไซน์ออกมาสวยมาก มีกระเป๋าสองช่องส่วนด้านหน้าจะมีซิปเปิดปิดให้สัตว์เลี้ยงโผล่มาหาเราด้านหน้าได้ จะมีแผ่นรองมาให้ทั้งหมด สาม อัน ที่ใส่ก็ง่ายๆเลยแค่รูดซิปตรงกลางเขาจะแบ่งล็อกมาทั้ง สาม ล็อกแล้วแล้วก็ใส่ตามล็อกพอใส่เสร็จก็รูดซิปได้เลย มีสายล็อกมาให้สองสายนะ ส่วนอันนี้จะเป็นตัวที่ยัดไว้ตรงรูเบาะได้เลยนะ มาลองใส่เบาะกันจะบอกว่าเขาใส่ง่ายมากเลย ผู้หญิงอย่างเราคนเดียวก็สามารถทำได้ เขาจะมีตีนตุ๊กแกสามารถสอดตัวล็อกเข็มขัดนิรภัยด้านหลังได้เลย วัสดุของเขาค่อนข้างแน่นหนาเลย ไม่ต้องกลัวว่ารถจะเป็นรอยเพราะเขาเป็นสินค้าสั่งทำพิเศษ มีแผ่นแข็งแรงรองรับน้ำหนักได้ เราจะรูดซิปทางด้านเดียวนะ เพื่อให้น้องขึ้นด้านเดียวจากนั้นเอาสายเกี่ยวกับทางที่จับได้เลย เขามีกระเป๋าใส่ของไว้ให้เราใส่เชชูอาหารหรือขนมสัตว์เลี้ยงก็ได้ชอบตรงนี้ทาดาติดตั้งเสร็จแล้วคือติดตั้งง่ายมากใช้เวลาแป๊บเดียว คือแผ่นเขาแข็งแรงจริงๆ ทุกคนคือหมาเรากระโดดไม่มียวบเลย แถมหมาแต่ละตัวของเราน้ำหนักไม่ต่ำกว่า สามสิบ โล เด็กๆที่บ้านคือ enjoy มาก เพราะว่าที่นั่งกว้างทำให้นั่งสบายขึ้นเยอะเลย ทีนี้การนั่งรถนานๆก็ไม่ใช่ปัญหาของเด็กๆบ้านเราอีกต่อไป ทีนี้เที่ยวกันสะบัดเลยจ้า ทุกคนดูพอเก็บเบาะออกคือเบาะไม่มีรอย เล็บเลย ชอบที่เขามีกระเป๋ามาให้ทำให้พกพาสะดวกสุดๆไปเลยค่ะทุกคน